เรียนตามเพื่อนทันหรือยังจะบอกว่าตอนนี้เพื่อนๆปิดเทอมกันแล้วค่ะ นี่ฉันพูดมาตั้งนานเน็ตฉันค้างเหรอ <coughs> เอาไงดี ตัดทิ้งก่อน แอพไม่ดี หรือเน็ตหนูไม่ดี เฮ้ยหนูเพิ่งเติมเลยนะรู้ไหมแบบ คือวันก่อนจำได้ว่าเช็คเน็ตก่อนแข่งเลยแบบว่า มันไม่รู้ว่าอาทิตย์ก่อนหน้านั้นมั้งเช็คว่าเน็ตใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่แล้วมันก็บอกใช้ได้ถึงวันที่18แล้ววันนั้นวันที่18ก็เลยแบบแม่ เติมเน็ตหรือยังนะแล้วมันก็เติมให้แล้วรู้สึกวันนั้นเน็ตดีมาก เรียนตามเพื่อนทันหรือยังจะบอกว่าตอนนี้เพื่อนๆปิดเทอมกันแล้วค่ะแล้วหนูต้องไปสอบซ่อมย้อนหลังเพราะว่าติดโควิดแล้วมันคือแต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะที่ติดโควิดช่วงนั้นเพราะว่าเป็นช่วงสอบใช่ไหมแล้วแบบไม่อยากเครียดทั้งโปเกมอนไม่อยากเครียดทั้งสอบก็เลย แบบว่าขอเลื่อนสอบเป็นอาทิตย์หน้าแทนอะไรอย่างนี้ แล้วได้แยกนอน <laughs> แยกนอนคืออะไรแยกห้องนอนคนเดียวหรืออยู่กับแชมป์ค่ะเพราะว่าแชมป์ก็ติดเหมือนกันหนูตรวจวันนั้นเจอแชมป์ก็ตรวจวันนั้นเจอเหมยก็ตรวจวันนั้นเจอ